สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามใจเทย Channel นะคะวันนี้พี่ดอกขายกิกีสิพามา หาบักหอยกันนะคะ อยู่สถานที่ของเราก็คือบุ่งเชียงขวัญนะคะ ซึ่งเป็นบุ่งที่แบบกักเก็บน้ำไว้ใช้แล้วก็ ภายในอำเภอเชียงขวัญนะคะ ได้เบิ่งกันพี่น้องคะว่าสิตุยหรือสิหลอดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ มีคนขับค่ะพร้อมจิบกระเพราเบอร์ดี กูว่าเข้าใจว่าคุณจะไปหาบักหอยนะกูแบบถ้าปลาเขียนคิวยังเต็มที่เลยตอนนี้
กำลังไป เพราะความสวยแล้วก็ความปังค่ะ
ความสวยและความปังเนาะ
ปังปุริเย
เอาไปเจอกันที่บุ่งกันละกันค่ะ แล้วเราก็จะมาถึงสะพานแล้วค่ะ นี่ก็คือบุ่งเชียงขวัญของเรา
เขามากราบไหว้ขอพรเป็นก่อนหมอ
ผุนมันเหลียวอยู่ผุนนะเห็นแล้ว
ฮะ กราบไหว้ขอพรเป็นก่อนหมอ
นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นบุ่งเชียงขวัญนะคะ เราจะเรียกกันบุ่งเชียงขวัญนะคะ ซึ่งเป็นบุ่งแบบกักน้ำนะคะ ไว้ใช้ภายในหมู่บ้านนะคะ ของอำเภอเชียงขวัญนะคะ นี่ค่ะ ดีมากคือแบบ สามารถทำมาหากินได้นะคะพี่น้อง ระวังรถ โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อเล
กระเทยอย่างว่ารถแท็กสู
ย
ความสวยอ่ะเนาะเลิศก็ไม่ค่ะอยากให้กินโอ้ยเลิศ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 นี่คือออร่านะคะ ล่าสุดมันจะลากเรามาฆ่าใช่ไหม
ดูทางนะคะ
เบื้องทางเนี่ยพี่น้องนี่นะที่เป็นหนาห้อนแล้วบ่มีฝนแล้วเป็นหนาฝนนะจะบอกไข่ทางนี้คือแบบ
ค่ะเลิศ
เหมือนทะเลทรายแบบ
ค่ะ
กำลังจะตายอะค่ะ
แล้วก็บุญ
นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบุ่งนะคะ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำ ไว้ใช้ในอุปโภคบริโภคของ ชาวอำเภอเชียงขวัญนะคะ กติพักกูไปไกลข้างโพดดอกสัว นั่นลงท่าแล้วนึง มองไหนล่ะ เลิศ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  คือตอนนี้ปัญหาของเราก็คือลืมบักฮุงค่ะพี่น้องคะว่าสิไม่แบบว่ากินตำบักฮุงต้มบักหอย กระเทยกับหรือเตรียมมาทุกอย่างค่ะผิดอย่างเดียวคือลืมบักฮุงเราก็เลยต้องทำการที่แบบจะเข้าไปซื้อในบ้านนะคะ
Move on ไปซื้อ
แล้วไกลมากเจอกันนะคะ
แม่น
ทีมงานของเฮาสบงสเบียงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
แต่ละแม่
จริง
ไม่ค่อยออกโทออกท่าจากเทียสู
เคยออกจากหมอลำเขาออกกินน้ำมาคืน
เคยออกแต่งานหากินยังเมื่อคืน
โดยละ
บ่เคยคิดว่าจะได้มาเบิ่งกัน มาเบิ่งมันก็บักหอย
แต่เขาจะทำพิธีก่อนค่ะ
มังสบงสเบียงเฮานะคะนี่ค่ะ
ทำพิธีไปทางเพิ่น
ได้ไหมคะออร่า
ได้นะจ๊ะ
ไหนเอามาโชว์ส
ได้นะจ๊ะจะบอกให้
ิ เลิ
ได้นะจ๊ะจะบอกให้
ศ เลิ ศมาคอยอะไรคะขอเรียก
หอยกราบนี่แหละค่ะ
เลิศเลิศเลิศมาทำมาหากินเก่งเธอสู่พวกยังไม่เป็นลูกเป็นเมียกอ่ะติดต่อไม่นะจ้า
ติดต่อได้นะคะติดต่อได้เสมอ
หามาคอยเปลี่ยนได้มันบ่
หาหอยเป็ดนะคะไตกิริกับเป็น นี่นะ
เลิ
จ๊ะ
ศ ลงไปเล่นน้ำแล้วครับพี่น้องฮอนแดดค่ะปวดหัวมากตอนนี้ทำอะไรมาพักนะคะมันเปียกหมดแล้วค่ะ เสียงแหบพร้อม <laughs> โอเคค่ะนำมาพักผ่อนก่อนนะคะ มาเดี๋ยวจะพาตับหมกฮุงพี่น้องเมนูครัวเราวันนี้นะคะ พักผ่อน
มึงนี่ก็ได้หรอก
เป็นไงบ้างคะ
นี่ดิ
ได้ไหมได้ไหมออร่า ไหนดูหอยสิ
ก็พอได้อยู่ได้ไม่เยอะค่ะ
ไอ้ดอกได้เยอะมาก
ได้ประโยชน์ด้วยนี่
แต่เธอยังว่าหากินเก่งเลยสู่
ก็
รีวิวหอยสิ
ธรรมดาแหละครับปกติเราก็ได้หลายหอยนะคะทั้งหอยเชอรี่หอยกาบหอยเลี้ยงน้องนะคะ
เนี่ย น้องโบน้องคำแก้ว เลิศได้บักหอยไม่กินกับแต่บักฮวงตีอย่าไปเหยียบสาอะไรมันเปื้อนไว้ทนัง
รีวิวถุงเท้า
รีวิวถุงเท้าหน่อย
ถุงเท้าเสียงางหนึ่ง
จ้า เป็นแนวอื่นหมดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมาพักผ่อนนะคะมีฟืนมีอย่างเรียบร้อยแล้วดังฟงดังไฟนะคะ
แม่นบ่ล่ะ เลิศ
ระบบเสาถังปลาเราหนึ่งนะคะ ระบบเสาถังปลาก็มีฟืนนะคะไว้จะดังไฟ
จริง แต่สิพากันตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วก็
มีก้อนหินเห็ดเต่า
กินอะไรแบบ
เอาช่องไหนนี่
บ่หลายบ่เวอร์วังปานใด
ช่องไหนคะ
อันนี้ช่องกระทงกระเทยเลยนะคะดูข้างล่างเลยนะคะกระทงกระเทยค่ะ
เปิดจอแบเขา
ผู้ใดจะเป็นผู้ลงมือต่ำ
อีนี่ตอนมันตับแสบเป็นสู่
โดยละสูงนี่
โอ้เธอกระเพาะปลาเขา เอาทิชชู่นี่แม
เบิงเบิงเบิงอย่ามาหูดเลี้ยน
่
เออ
มา
เออ
อ้าย
เรียกกับอาจารย์ไหนมาอีห่าว่าไปดู
ทิชชู่กับ
คุยกินจีซักบ่
ทิชชู่มันจะติดดีมากออล่าเสื้อฉัน
บอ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 
เอากูเฮ็ดเต่าไหมดิปะนี่
มึงนี่อย่ามาหาเถียงกู
เอา
มึงเถ่าแม่อะไรมึง
เอาฟืนใส่
นี่ราชประวัติศาสตร์ไว้
มัน ลุกอยู่เด้อนั่นอย่าว่าน้องบ่ลุกเด้อ แต่ว่าหินมันต่ำว่ะ
หินมันต่ำ
เอาต้องไปหาหินสูงๆอุ้ยนั่นนี่มีอยู่ เลิศอย่าว่าเด้อ
ละลายบ่ ซิลิโคนละลายบ่
อย่าว่าเด้อนั่น
จริง
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อติดอยู่เด้อนั่นไฟนั่น ยังก็ดักไฟเป็นอยู่เด้อ
เออ
ตอนได้ผัวอยู่
เป็นคนดังนะจ๊ะนี่
เออ ความสวยอะเนาะ เอามันคือเป็นทั้งสั้นบันนี้ออร่า มึงเป่าดับหรือเป่าติดนั่น
ติด
ว่าถุงอยากใส่แล้วก็แล้วติดเลยเสื้อ
อ้าป้า
นี่อ่ะ
เลิศที่สุดหาที่ใด มิได้แล้ว
นี่ก็คือทัพของเรานะคะ ที่เราจะอยู่ในวันนี้นะคะ ผู้ใดพูดออกกี่คอนเทนต์นี่วะ
จ้ะกูก็บ่รู้
อีจอละบักงุ้มหอยกูเลยว่าเอากับเขาเป็นนะ
กูถามก่อนกู
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเข้ากสีทำการยากออร่า
ใช่ไหมเนี่ยเด้อ
ทุบตะไคร้เพราะว่าสิต้มอ่ะ
ทุบจาก สีต้มหอยนะคะ
อืม
เขาทุบเลยเนาะ
มันสิได้บ่มีกลิ่นคาว
เออ เฮ็ดเป็นอยู่เด้อเฮ็ดเป็นอยู่เด้อ
เออกระทุบตะไคร้ซื่อๆนึงดอกบ่ได้ยาก
แล้วก็หั่นบ่
เย็นแม่นแล้วเราก็หั่น
บ่ได้ยังถาสแต็กคือซื้อแล้วจ้ะ
หั่นนิ้วหนึ่งอะ
ประมาณนี้เนาะ
เออหั่นส่ำใดก็หั่นไป
เออ
มันมีอีห่านี่บักเข่าแล้วจ้า
มันเสียวมีโตเฮียพะเยกูมากกับตะยานโพด
เอามาใกล้ๆ เอาใส่อีกเนาะ
ใส่ได้ไหมไงให้มันแบบอันนี้เลย
เพื่อความดับข้าวกินข้าวเนาะ
มันเสียลุกทีเดียวจังบ่ได้
จะไปทุบมาโคกแตกสิเนาะ
บ่ได้ต่ำค่ะไม่ใช่หยอล่ะก็สิปล่อยหยอล่ะ
เมื่อกี้เราตามมาโคกแล้วจ้ะ
ถูกแหกโดยด่วนอุ๊ยบ่ต้องใส่ลายเอาออกเอาออก
เดี๋ยวใส่มันแย่ไหมมันสิพ่อยมันตั้งได้จังซี่แหมที่แต่มันตั้งได้ตามวิถีชีวิตจังซี่แหม
นี่นะคะสูตรเราใส่หมอเลยนะคะขั้นตอนนี้
เฮ็ดเป็นบ่
เริ่มยันเหนียวลืมมะเกลือมานำ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติมัน
เออมันคาย
ลืมค่ะเอาพอก่อน
เดี๋ยวงามหาที่สุดไม่ได้
แล้วมันจะได้บ่ดี
ขืนก่อนให้มันลุกคักๆก่อน
ได้ ข้างล่างมันลุกบ่ได้ดอกเพราะว่าน้องเต็งเราต้อง
มันหลายมันบ่
เอาขอบ
ข้างล่างมันลุกไปได้เพราะมันต้องขึ้นต้องรับได้
คุณนะอีปอบ
กูจะได้กินว่าบ่ดีสู โอ้ยบักหอยไปล้างไป
ล่างเลยหนู
ตาม
ตอนนี้อาหารเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือตำหมักหุงนะคะอันนี้ก็หอยลวกนะคะ
ตำที่ยั่วเพศมาก
หน่อไม้ข้าวเหนียว ขนมจีนนะคะเป็นไงออร่า
กินแล้วก็จะงมต่อ
เลิศ
เลิศบ่
number one
เราเมื่อวันเลยใช่ไหม
จริง
เป็นไงบ้างคะครับแก้ว
แล้วเธอก็ตายข้าวค่ะ
ก็เลยตายข้าวอา
งมหอยแล้ว
เลยหิวข้าว
กิน อร่อย มาซีแมนเลิศเลิศปาตีแต่หุ้มเบาๆตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยน location มาที่อื่นแล้วนะคะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จ นะคะ แต่กำลังลงหล่นหนึ่ง เออ <laughs> เป็นไงบ้างคะออร่าได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าน้ำลึกมาก
ลึกเลยเหรอ
ลึก
ไหนลองยืนดูสิ
หัว
โอ้แต่อีเอ้าทำไมอีนี่ไม่จมล่ะ
ต้มหัวหัวตุ้มมอง หัวโปรตีน
เออเราเปลี่ยนเคชั่นมาอันนี้ก็ได้ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลิศ
ปกติอะค่ะพอได้
เออพรุ่งนี้มาใหม่ไหม
มาอีกค่ะ
ต้องบุกใช่ไหม
จริง วื้อหนูอยู่น้ำกันหาอัน
อีปอบไม่ใช่
เร็ว
ส่วนสุสีบ้าสุต้องบุกแต่ท้าหนันมาก่อนค่ะ
อุ้ยน้องยูเป็นจุ่มตัวนี้
ปลาใหม่ปลาอย่าง
มาลงมาน้องยูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เออผู้ชายมาเลิศจ้าเลิศ ผู้ชายมาแล้วหนึ่ง
สวิกกี้ไหมคะ
พี่เพิ่งกันหาพานบ่
พากับบักเกาบักเกา อ่ะส่งผู้ชายมาดูกับเธอค่ะแซวว่าไซสิ
สวิกกิ้งไหม
เธอ
ไม่บอกนี่พี่เดียว
แฮว นี่คือทางลงเรานะคะ แล้วกำลังจะลงนะคะในวันนี้ ทางลงเขาเนี่ยพี่น้อง เป็นไงบ้างคะทางนั้น
เลิศบรรยากาศเลิศ
เราจะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ ลงมาใต้น้ำแล้วนะคะ เป็นไงบ้างโบทได้ไหม
ได้ค่ะได้
ไหนดูซิเยอะไหม
อุ้ยต้องเอิญว่าน้องแก้ว
โอ้ดอกคำแก้วนะคะ
โปละหนึ่ง
เออโป๊ะละหนึ่งนะคะน้องออร่าเป็นไงบ้างคะ
เลิศค่ะ
เลิศไปทางนั้นดูซิ
เลิศที่สุด
ที่สุดเลยใช่ไหม เลือความสวยเป็นเหตุนั่นบอแต่เธอต้องมาหากินพี่น้องค่ะ เออ ความสวยนะน้องนะ
เธอหาให้กินนะคะ
เออเออเป็นไงบ้างไหนดูหอยสิคะ ไม่หอยด้านล่างนี่ไหม
อ๋อหอยนะคะ
อ๋อใช่ ไหนดูซิมีหอยอะไรบ้างโชว์ซิบอส
ก็จะมี
โอ้คำแก้ว
หอยเชอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ
หอยอะไรอ่ะ
หอยกาบเหรอ
ไม่กระลาบ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
หอยแล้วพี่เรื่องน้องนะคะ
ของแบรนด์ของออร่าเอง
น้องออร่าเป็นไงบ้างคะหอยเรา
นี่ก็
หอยเราเหรอคะ
ใช่
หอยยาวค่ะ
หอยยาวกู
เออ เป็นไงบ้างออร่า
มึงกูได้อะไร
ป้าโทสู ได้บักหลายแล้วจ้าพี่น้อง เอ้ยกระเทยมาหาหอย แล้วก็บ่ลำบากแล้วหนึ่ง เออ
ไอ้ปลากระโดด
ไหนอะ
มันเอาปอบมันบอกว่าเอาจริงนะคะ
ไหนไหนดูซิ
เพียงแค่แบบเอามือซาวเอามือซาวเอานะคะกับเอามือ ลูบลูบลูบเอ
เอามือลูกคำเอานะคะ
อ
ตามวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ
พ่อกูสิพายให้เขาเบิ่งมัน
ตามวิถีชีวิตบรรพบุรุษเราค่ะบรรพบุรุษเราพาทำอย่างนี้แล้วก็ทำตามนะคะ
พ่อกูสิ
เออ
เป็นวิถีชีวิตของพื้นบ้านนะคะ หากินในช่วงโควิดนะคะ
จ้ะ
เออ
ไม่ออกต่างประเทศนะคะ
ความสวยอะเนาะ
นี่นะคะนี่นะคะ
โอ้ยเลิศ
ต่อไปคุณต้องได้สระผมค่ะดูค่ะดูสภาพผมค่ะแข็งกระแดเลย
ความสวยอะเนาะ
ความสวย
ไหนใส่กระมังสิ
ความสวยนะน้องนะ
เลิศ
อีปาก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มา นั่งชมบรรยากาศนะคะแสงก็จะเอียงตานิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
บ่าย 3 กว่าแล้วเป็นไงเอาล่าของเรา
เราก็งมหอยนะคะ เราก็ได้เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะแค่เอามือสาวเอามือสาวไปน้ำ
ปลาปูริเย่ไหมคะ
สาวไปน้ำน้ำมันบอ
คืน ไปน้ำคืน
โอ้น้ำผืนโอ้ชอบกระทงกระเทย
ช่วงกระทงกระเทยนะคะช่วงนี้ขอ ตุ๊บไว้ก่อนนะคะเพราะว่าน้องตุยแล้ว
น้องตุยแล้ว
น้องตุยแล้วเพราะว่าโดนแบนนะคะ
โดนแบนไปแล้วหนึ่งนะคะ
แต่เราก็จะไปกู้คืนนะคะยังไม่หายไปไหนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ติดตามไว้ก่อนนะคะก็คือ TikTok นะคะตรงนี้นะคะติดตามได้เลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเขาจะขึ้นให้ทางช่องตามใจเทยจะขึ้นให้
โอเคนะคะ
โอเค นะคะ
สามสาวบุบรีเนาะมอนี่เนาะ
ลูกอะไรคะ หน่อย มันก็จะได้เยอะอยู่นะคะ
ฮะ
แล้วก็จะไปแจกชาวบ้านนะ
เอาไปแจกชาวบ้านอันนี้คือแบบว่าเป็นกระเทยแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าต้นแบบ
ต้นแบบ
อะไรต้นแบบที่ว่าไปหาแล้วเจ้าของลำบากเราไปให้คนอื่น
ไม่ค่ะไม่ได้ลำบากเลยนะคะ
ไม่ลำบากเลย
กินเรารับประทานไม่หมดหรอกค่ะ
พออยู่พอกินใช่ไหมคะ
เราต้องแบ่งเบาให้ชาวบ้านด้วยนะคะเราจะกินคนเดียวไม่ได้
จริงกินคนเดียวไม่ได้
เราต้องแบ่งด้วยนะคะเราต้องแบ่งปันนะคะเพื่อนบ้านนะคะของเรา
หน่วยอยู่ในกลุ่มเดียว
ว่ามาหอยนะ
อุ้ย เลิศเลิศ เลิศที่สุด number one นะน้องนะ
หลังจากนั้นเขาก็สิขึ้นพี่น้องมึงท้าขึ้นแล้วเนี่ยโอ้กูสิขึ้นจะไหนนี่สู วีละหนึ่งนะคะโอ้บัดนี้กูสิขึ้นแล้วเด้อพี่น้องกูสิขึ้นแล้วนะคะ มึงท้าขึ้นเน่สูกูสิขึ้นได้วันนี้ โอ้ยนาย ไปค่ะ โอ้ยสู มันจะขึ้นได้วันนี้ อ้าย อ้าย ขึ้นได้สำเร็จแล้วค่ะ
เลิศ
เออ
ได้
ได้อยู่เห็นปะ ความโป๊ะเป็นศูนย์มันปะ
เป็นศูนย์ การันตีทุกการันตี
เฮ้ยเมื่อย
อาทิตย์หน้าพุ่นเด้อจังมากันใหม่
แม่นอาทิตย์หน้าพุ่นละสู
จะพอกัน
เป็นไงบ้างโอ้ได้เยอะอยู่นะ เวลาเพิ่นหากินเป็นเนาะ
ได้ไม่เยอะหรอก
มึงลองค้ำแก้วกันนะบัดนี้ ป้าเพิ่นหากินเป็นเนาะสู่
เต็มคูพอดี
ค่ะพี่น้อง เข้ากะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับกับตุยค่ะตอนนี้ตุยบางครั้งคือแบบ นาแลนาดำเบิดนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับแบบกระเทยสามโตมาหากินนะคะ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ในการงมหอยนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าอยากให้กี้ทำคลิปแบบไหนบ้าง อันนี้ก็ดีไม่ดีก็ ติชมกันมาได้นะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอาค่ะวันนี้นะคะเขาเรียกว่าเปิดกุนะคะ ของออร่ามีอะไรมาบ้างเอาโชว์ซิ
มีมีด มีจาน มีหมักม่วงเนี่ยแหละ
มีด
หมักม่วงมาเฮ็ดจิ้มแจ่วว่าซั่นน่ะเออ
หมักม่วง
แก้ว
โอเคนะเมื่อวัน
อ่ะของคำแก้วนะคะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
มีหม้อ
อันนี้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของเราเลยนะจ๊ะเราจะมาตำส้ม
บักฮุ้งดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงมามึงนึกบักฮุ้งอีบอด
เดี๋ยว
อีดอก
สู
โจ๊กบอกเป็นสม
มีสมมา
บอกที่ดาวขี้เข้าไป
ต้องไปบอกไอ้ดอกไปซื้อละ
ไปโทษเร็ว
โอ้มันมาแล้ว
สู
โอ้ยอีโบดแบบสู
บ่เรากูบอกให้ป้าดกูแจ้งเตือนไว้จะเทียสอง
กระเป๋าของเรานะคะ ก็จะมี
เครื่องตำ
ทิชชู่ค่ะ เอามาจากทิชชู่ แล้วก็ขวดน้ำนะคะ น้ำสำหรับเราดื่มนะคะ
เคยจกตา
มีจานนะคะ
เดี๋ยว
มีถ้วย
กูบอกให้อีนึงเอาอุปกรณ์
มีข้าวเหนียวนะคะ
เอามา แต่วัตถุดิบว่าเอามาก็คือ
ตะไคร้นะคะ
ผู้ใดรับหน้าที่เอาบักฮุงมา
แล้วก็อันนี้ค่ะ เครื่องตำบักหุ่งค่ะยอด
อีกี้หรืออีโบด
อีโบดค่ะว่าบ้านกูค่ะ
แล้ว
อย่ามานี่ค่ะ
ทักบอกน้องกลุ่มว่าอย่าลืมด้วยอุปกรณ์เลยนะ